ขอความเจริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าธรรมดาของ สมณะ5อย่าง คำว่าสมณะก็คือผู้สงบ นั่นก็หมายถึงว่านักบวชทั่วไป แต่ในพระพุทธศาสนาท่านให้ ความหมายเฉพาะ ก็หมายถึงว่าผู้สงบ บาป ได้แก่ก็คือพระอริยบุคคล และผู้ที่ปฏิบัติเพื่อ จะระงับยับยั้ง บาป ก็คือผู้ที่ปฏิบัติเพื่อ ความเป็น พระอริยบุคคลนั่นเอง นอกจากสมณะแปลว่าผู้สงบแล้วก็คือ จุดมุ่งหมายของสมณะก็คือจะประพฤติปฏิบัติเพื่อ มรรคผลนิพพานนั่นเอง ธรรมดาสมณะ ท่านก็ จำแนกไว้5ประการด้วยกันนั่นก็คือประการแรก มีความอดทนแล้วก็สงบเสงี่ยม ผู้เป็นสมณะจะต้องมีความอดทน อดทนทางกายอดทนทางใจ ไม่ว่าอะไรนิดอะไรหน่อยก็ต้องทนได้หรือว่าจะมากหรือน้อยก็ต้องทนได้ นั่นเป็น ความเป็นสมณะ หรือว่าความสงบเสงี่ยมความเรียบร้อย สมณะจะต้อง มีความเยือกเย็นทั้งกายวาจาและใจ เพื่อที่จะ ดำรงไว้ถึงความเคารพนับถือของ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ในประการที่สองก็คือ ผู้ที่เป็นสมณะนั้นจะชอบตรึกหรือว่าชอบคิดในด้านปัญญา ก็คือจะมีการแสวงหาปัญญาความรู้ หรือว่าคิดอ่านที่จะพัฒนา ตนเองไปสู่มรรคผลนิพพาน เป็นทางที่มาของปัญญา เพื่อที่จะดับอวิชชาแล้วก็ทำปัญญาให้เจริญรุ่งเรือง ก็คือเข้าถึงมรรคผลนิพพานในที่สุดนั่นเอง ในประการที่สาม ศีลเป็นที่มั่นใจ คือผู้ที่เป็นสมณะนั้นจะต้องมั่นใจในศีลของตนเอง ในการประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้ ตนเองนั้นมีศีล มีความสงบกายสงบวาจา ศีลถือว่าเป็นพื้นฐานเบื้องต้นของคุณธรรมทั้งหลายของ กุศลธรรมทั้งหลาย ฉะนั้นผู้ที่เป็นสมณะนั้นจะต้อง มีศีลเป็นเบื้องต้นแห่งคุณความดีทั้งหลายให้ได้ ไม่ให้ศีลด่างไม่ให้ศีลพ้อยนั่นเอง ในประการที่สี่ก็คือ ชอบไม่ หวงแหน แล้วก็ไม่มีความกังวล ก็คือถ้ามีวัตถุสิ่งของก็แบ่งปันเจือจานให้ผู้อื่นไป ให้กับสหธรรมิกด้วยกัน แล้วก็ จะไม่มีความวิตกกังวล ในวัตถุปัจจัยต่างๆในปัจจัยสี่ ก็คือมีตัวที่เบาสบายนั่นเองเหมาะแก่การที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม ในประการที่5ก็คือ มีพระนิพพานเป็นปริโยสาร ก็คือที่สุดแล้วสมณะนั้นจะต้อง บวชเข้ามา เพื่อที่จะ ทำมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นนั่นเอง โดยวัตถุประสงค์ของพระพุทธศาสนา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตั้งเอาไว้ ฉะนั้นผู้ที่บวชเข้ามาก็คือจะต้องละกิเลสในใจของตนเอง เพื่อมรรคผลนิพพานในที่สุดนั่นเอง แต่ถ้าบวชมาแล้วยังกอบโกยมี วัตถุสิ่งของมากมายอวดหรูอวดรวย อันนั้นก็เป็นเรื่องของความโลภ เป็นเรื่องของความโอ้อวด ซึ่งก็ไม่ใช่ สมณะ ก็เป็นแบบปุถุชนชาวบ้านไป และธรรมดาของสมณะทั้ง5ประการ พุทธศาสนาก็ได้วางหลักการเอาไว้ว่าผู้ที่เป็นสมณะนั้นจะต้องมีหลักการทั้ง5ประการเหล่านี้ เพื่อที่จะ พัฒนาตนเองให้ไปสู่จุดสูงสุดในทาง มรรคผลนิพพานได้นั่นเอง อาตมาภาพก็นำหลักธรรม คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเจริญพร